ผมกำลังจะไปออกรบครับ ทุกคนจำได้หรือเปล่าครับเมื่อ 1-2 เดือนก่อนมีข่าวเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 3 คนในโซเชียลต่างแตกตื่นกันยกใหญ่ แต่เมื่อไปสืบมาแล้วครับ มันเป็นแค่สงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เอง ไม่ถึงกับว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าเราควรเตรียมการไว้ก่อน ทุกคนเข้าสู่สถานีรบ แม่ ได้หมดฟก หมอชุบหมอ หมอ หมอ เกิดอะไรกันเอาหมอ นี่นะเต็มเต็ม headshot อ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยระเบิด เออ เออ <laughs> ตายคารถ
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
แหวนไปดิอ๋อ อ๋อ อ๋อติดอ๋อเหี้ยอะไรน่ะอ๋อ อ๋อ โอ้ยโอ้ อ๋อ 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 โอ้โห โอ้ อ๋อ เออ โอ้ยเพื่อนที่มึงตายสัสจิ้มจิ้ม จิ้มตูดโอ้โหลุกขึ้นมาได้ขนตูดเนี่ยลุกเลยสุนทรภู่ครูกวีขี่เวสป้า โอ้ ติดขี่แล้วติดครูติดเฮ้ยครูขับอะไรเนี่ย สุนทรภู่ What the fuck ตอบอ๋อปืนต่อสู้ทักตาประตาน โย ฮีกลับฮีกลับฮีกลับไปเลยนะฮุดดี้ ฮัลโหล วู้ ลงคุณเนตได้แล้วเฮ้ย โอ้โหพี่ หลอยอย่างนี้ไอสัตว์กูแค้นมึงมากกูจะต้องฆ่ามึงกูจะตามล่าฆ่าโคตรมึงทั้งชาติปางก่อนและชาตินี้ชาติหน้ากูจะฆ่ามึงให้หมดทั้งโลกเลยสัตว์มึงเกิดมาชาติไหนกูฆ่าแม่งเอาขี้เถ้ายัดปาก เฮ้ยอย่าลากไฟมาหากู โอ้ยไม่ตายวะโคตรขี้โกงเลย เอ้ยมึงตายเออ ตาย รอกูด้วย โอ้ยขอรถมึงพังไอ้สัส ขอรถมึงพังไอ้สัตว์ ไม่ตายวะไอ้สัตว์ โอ้ยเมาส์เป็นเหี้ยเลยวะเนี่ย โอ้โหเมาส์เหี้ยเอ้ยเมาส์เบิ้ลตอนนี้เราได้พลทหารหญิง มาช่วย ในการรบครั้งนี้
สวัสดีค่ะท่านนายพล
ฉันคิดว่าเราคงไม่ตายในวันนี้แน่นอน ยิงบอลอ๋อกูโดนยิงไอ้สัส ถล่มแม่ให้ลาบ ถล่มแม่ให้ส้มตำเฮ้ยลงไปชุบเพื่อน จิ้มจิ้มโชหน้าตื่นขี่ม้า ระเบิดอุ้ย
We have taken objective Edward.
อุ้ยรอด
ขี่ม้าไปเลยพระเจ้าตาก
เฮ้ย
We have lost objective Charlie.
ตากเลย เฮ้ยไอ้สัตว์เนียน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 
มันมีคนใช้มอต้า
เฮ้ยมาแล้วพวกจิ้มบอล โจโจเราจะต้องกู้กรุงศรีให้จงได้
ขี่ม้าไปด้วยนะ
กูจะไม่กู้กสิกรแล้วนี่นะ
แล้วกสิกรมันไม่ให้กู้
เฮ้ยชุบชุบชุบ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เฮ้ยจิ้มจิ้มจิ้มศัตรู เฮ้ยแม่งตายเลย จิ้มศัตรูจิ้มศัตรูจิ้มศัตรูอึ๊เจาะเฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะแม่งตายด้วย อุ้ยมีคนไฟไหม้ตูด โอ้ยไฟไหม้ตูดผมเหมือนกัน ไหนมาเร็วมาขึ้นรถขึ้นรถมาโจ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แหวนแหวนแหวน
เอาให้ต้องขึ้นฝั่งนู้น
คือเรียกว่า
ไป
We are losing objective Butter.
ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วพุ่งไปเลยโอ้
เป็นยังไงล่ะไอ้ใบ
อา
งอน
ว้าวว้าวว้าว ติด
ว่าไงน้องสาว
ไว้อะป่าแม่โอ้ยมันมาแล้วโอ้เพื่อนเราขี่ม้าบางระจันมากอ๋ออ๋อโอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โคตรมึนหัว กูว่าลงดีกว่า อุ้ยรถไฟมา
ยังมีเด้อ รถไฟจะไปโคราช
โอ้โคราชนอนก่อนเลย
Şu sıhhi yardım çantasını kullan.
นอนเลยเพื่อน เฮ้ยระเบิด
โอ้โห
ระเบิดเพื่อน
ไฟ
เพื่อนระเบิดมา โอ้ยจิ้ม จิ้มจิ้ม
Seni tedavi edeceğim.
งอก
อ๋อชุบสองชุบสอง
ไปตามตรงนี้ก่อนดีกว่า
กูตาย เฮ้ยเตรียมตัว
เอายัง
มันต้องอยู่ข้างหน้าแน่นอน 3 2 1 ไป ไม่เห็นมีอะไร โอ้โหดูหน้าไหนขอดูนะหน้าดำมากเลยเนี่ยไปตากแดดที่ไหนมา เฮ้ยโห ควันดำมากเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
แสดงว่ามันต้องกินโอริโอเยอะแน่
ฮะโอริโอ
ฟันดำ
นั่น ฟัน คนละอย่างนี่ควันนะโหลเฮ้ยใครอ่ะ
มีภารกิจ ที่จะต้องทำ
เฮ้ยแล้วมันนอนเนียนมากเลย โอ้โหขาแตก
ไปดู ตรงกูโคตรเยอะ
ขาแตกโอ้โหตายไปอีกหนึ่ง ตายอีกต้องหนึ่ง <laughs> 3 ตัว
ซ้ายมือ ถังและคน
เฮ้ยโหเต็มเลย
โอ้โห
เชียร์โอ้ยโดน มาเลยมาเลยอะไรล่ะอะไรล่ะนี่เนี่ย แสงศูนย์ โคตร ยิงยากเลย
มีรถถังอยู่ข้างหน้า
ไหน เฮ้ยดีไงเห็นแล้วนะ โป้งโอ้ยระเบิดเปล่าตายป่ะ เฮ้ยมันมาถึงนี่เลยเฮีย ออก เฮ้ยเอาเฮียเฮียไหวแล้วเฮียไหวเปลี่ยนกระสุนหาแพ้กัน เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยมันพังยังโอ้โหพังแล้วเฮ้ยยังไม่พัง ยิง ยิง อ๋อมันไม่พังทีเฮ้ยเหลือ17ยิงแล้วมันจะระเบิดแล้ว เฮ้ยมันติดไฟ <laughs> นี่แหละแทงคอ นี่แหละ
คิดหมดเลยว่ะ
Fuck you man. Fuck you man. Fuck you man.
โอ้
Fuck you man. เต็มเลยเฮ้ย Fire the hole โอ้โหกูตายอีกแล้ว
มีเรือเหาะว่ะรอไป
นี่โดนระเบิดกู
เกิดเรือเรา
เย็ดโคตรเฟี้ยว ว้าว โอ้โหสุดยอดได้มองเห็นภาพที่สีวิไลขนาดนี้ โหแสงสีเสียงตะการตา มึงออกจากจุดนี้ทำไมกูต้องโดดแล้วโดดล้มไงวะเนี่ยโอ้โห
เออโดดลงมาละ
ลงมาจุดดีนะ เดี๋ยวส่องแบบระยะไกล
เย้
อย่าบาดี โอ้ต้องเวล 10
ไม่ได้ทำอะไรเลยชนะได้ไงวะ
Grenade Granada Vampire Yarika Banana ป๊อกป๊อกก็เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยชิบหายเลย ไม่รู้ว่ากูจะต้อง alert อะไรขนาดนี้ มันเป็นเกม อินชิบหายเลย ก็ผมคิดว่าการเกิดสงครามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ การอยู่กันอย่างสงบเนี่ยดีที่สุดแล้ว และคิดว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 มันคงไม่เกิดง่ายๆหรอกถูกไหมเพราะว่าทุกคนก็ต้องคิดก่อนทำเพราะหลายๆประเทศเขาก็มียุทโธปกรณ์รุนแรงเต็มอ่ะครบเครื่อง ถ้าเกิดมีสงครามขึ้นมาโยนกันไปโยนกันมาตุ้มตุ้มตุ้มโลกคงไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วครับเขาถึงบอกไงครับถ้าเกิดเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 มันจะไม่เหลืออะไรครับและถ้าเกิดมีสงครามโลกครั้งที่ 4 อีกคงใช้กิ่งไม้ไล่ฟาดกันแล้ว ก็สวัสดีใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะและอย่าลืมซับแนวกูด้วย ไม่งั้นกูจะไประเบิดบ้านมึงกระเด็น กูว่ากูเหงาจริงๆอะ